อ้าว
ถ่ายยัง
ครับ
วันนี้เราจะมารดน้ำ
รดน้ำอะไรครับ
สีพวกนี้แหละ
รดต้นไม้เหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้ต้นอะไรครับ
ต้นไหน
ต้นนี้แหละ
ต้นที่หนูรดนะ
ครับ ต้นมะม่วง อันนี้ต้นอ้อย อันนี้ต้นมะยม
ต้นนี้ นี่คือต้นกล้วย
นี่คือต้นกล้วย โอ้โห อ่ะรดผักหวานอีกรดผักหวานอีกเลย
เฮ้เพื่อนมาช่วยกันหน่อย
เร็วเร็วเร็วรดผักหวานอีก
อ้าว ผักหวานตัวไหน
นี่ไง
ตัวเล็กนะ
ครับ ต้นผักหวาน เอาขันเดียวก็พอ
อย่าเพิ่งมา
เอาอีก เอาขันไปเก็บก่อน
เอาสองข่าวเลย
เอาขันเดียว อ่ะ อันนี้ผักอะไร จะรดต้นอะไร
ต้นกล้วยเหมือนเดิมจะลดอ่ะ
นี่ต้นมะม่วง เนี่ย ผักหวานต้นเล็กนี่ไม่เห็นรดมันสักที
เห็นอยู่แต่ต้องให้น้ำมันเล็กๆน้อยๆ
เอาขันสีน้ำเงินไปเก็บไว้ นี่ต้นเล็ก เอ๊ะ อันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำของคน
ห้องน้ำของช่าง
ช่าง
พอหรือยัง ไปรดต้นมะกรูดอีกไปเลย
ฮะ
นู่นต้นมะกรูดอีก2ต้น
สองต้นไหน
นู่น
ไม่เห็น
อ้าว
พาไปหน่อยว่าไหน
อ่ะเดินไปเดี๋ยวแม่บอก นั่นแหละ
นี่เหรอ
ครับ
แล้วมันคือต้นอะไรอ่ะ
ต้นมะกรูด
แล้วอีกต้นหนึ่งอ่ะ
ก็ต้นมะกรูดเหมือนเดิม ไม่เล่นของเขานะ
มันคืออะไร
มันทาสี
ฮะ
ไม้ทาสี
แล้วทำไมมันไม่เห็นมีอะไรเลย
เอาก็เขาเอาไปล้างตากไว้แล้ว โอ้ย มันจะถึงไหมล่ะอีกต้นนึงน่ะ
อันนั้นเหรอ
ใช่
รถแบบมาชีโน่
ถึงไหม ถึงไหมอีกต้นหนึ่ง กว่าจะถึงน้ำหมดขันแล้ว
ทำไม
ก็หนูเดินแล้วก็ล้มไปอีกแล้วไม่มีน้ำแล้วนะ เดินไปอีกเลยนู่น โอเค
รถเสร็จยัง
หืม
ให้หนูรวมอีกไหม
พอแล้วครับเอาล้างเท้าครับ
ล้างมือล้างเท้าล้างผ้า
ล้างหน้าด้วยครับ โอ้ย <laughs>
แล้วก็รอทานเด้อ
ครับเอา
เกือบตกแล้ว
ไหนดูหน้าสิ
เมื่อกี้มันเกือบโดนนี่
ครับ ไหนล้างแล้วเป็นไงมาดูสิ
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ไหนมาดูหน้าสิหน้าคนเหนื่อยนะหันหน้ามาสิ โอ้โห
เหงื่อออกเกม
อย่าจับดิล้างมือแล้วอ่ะ เปื้อนอีกเหมือนเดิม
อย่า
พอแล้วพอแล้ว
อย่าพึ่ง
ไปรีวิวบ้านไป
หนูขอถือ
ไม่หนูเอาไป นั่นเลย ไปแนะนำไปไปแนะนำไป
ขอร้องละถือ
ว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คืออะไรไป
แล้วแม่ก็บอกว่าอ๋อแม่ก็ยังไม่เคยเข้าสมมติแม่ก็ยังไม่ได้เข้าบ้านใช่ไหมอ่ะ
โอเคไป
แล้วแม่ถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายแล้วครับ
แล้วจะเหยียบได้ไหมรองเท้าหนูเปียก
เหยียบได้
หนูขอไปทางนั้นแล้วแม่อยู่ทางนี้
ไม่ ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้
เหยียบได้เหรอเท้าเปียกอะ
ได
เท้าเปียกคือทำให้สะอาดขึ้นเหรอ
้ ไม่เป็นไร
ตื้อตื้อ ท่านผู้ชมนี่คือห้องครัว
ห้องครัวยังไม่เสร็จใช่ไหม
ใช่แต่เสร็จแล้วนะ
อาหารหน้ามาดูกล้องด้วย อันนี้อะไรครับที่นี่ที่ไหนครับที่นี่คือบ้านใครครับ
บ้านฉันเองพ่อลุงนกยกให้
<laughs> บ้านหนูเองก็พูดแค่นี้จะพูดบ้าน
บ้านผมไม่ใช่หรอ
แล้วอันนี้อะไร
นี่คือห้อง ฮะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำมีไฟด้วยอย่าเปิดไฟให้ดูนะทุกคน
ครับ
ปิดอัน
โอเค อ่ะ
ยักษ์ทำไมมันไม่เปลี่ยนสีเนี่ย ทุกคนดูไฟนี้ให้ดีๆนะไฟยักษ์อะ
มันไม่ติดแล้ว ช่างยังไม่ต่อให้
อ๋อ ทุกคนห้องนี้ครัวห้องกว้าง
ห้องนี้เป็นห้องนอนใคร
ห้องนอนฉันเองเพราะว่าฉันจองห้องนี้
ชั้นไหน
ชั้นนี้หนูจองห้องนี้
ผม
ผมจองห้องนี้ เพราะว่ามันมีห้องน้ำใกล้ไง
นี่ห้องน้ำครับ แล้วทีนี้ห้องนอนอีก
ทุกคนดูไฟตรงกลางตรงนั้นไว้นะ
ครับผมโอเค3 สเต็ปไป
ห้องนี้ นี่คือห้องที่พี่เนมจองไว้
ครับ
แล้วหนูว่าพอพี่เนมหิวข้าวพี่เนมก็จะปีนออกไปตรงนี้ แล้วถ้าพี่เนมแล้วหนูจองห้องนี้
โอเค
แล้วห้องนี้คือ
ห้องใคร
มาไม่รู้อ่ะ
ยังไม่รู้โอเคไปแนะนำ
เอาไว้เป็นห้องนั่งเล่นดีกว่า
แนะนำ
เย่
อ่ะหน้าบ้าน ไปไหนครบแล้วนี่ห้องโถง
ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้อยากให้คนตรงนี้คนมองได้นะเพราะว่ายัง
อันนี้เราปิดหน้าต่าง เราปิดหน้าต่างไว้ปกติมันเป็นหน้าต่าง
ต่อย ชากิจได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
โอ้มือหักไง
ไป
ทุกคนเราจะพาสำรวจรอบๆบ้านขอถือมือแห้งแล้ว ทุกคนดูรถเรา